สวัสดีจ้าพี่น้อง มึงพริกจ้ะ พริกเด้อจ้ะเด้อ อีกหน่อยนี่ก็สิได้ถอนเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิบ่ถอนจ้ะ ว่าสิเก็บเขาออกแล้วก็สิเอาเขาไว้จั่งซี้แหละจ้ะ มึงกำลังสุก ให้เขาสุกอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนจ้ะ แม่ทิพย์ถึงจะเก็บ ตัวนี้เป็นพริกน้อยจ้ะพี่น้อง เป็นพริก น่าจะเป็นพันธุ์จินดาบ้านเฮาแหละจ้ะ มึงเด้อจ้ะพี่น้อง ความดกของเขาพุ้นนะ แม่ทิพย์เอาไปแกงใส่หน่อไม้ รวมกับเห็ดแม่จ้ะ แซ่บแซ่บแม่จ้ะ แต่ว่าหังบ่แม่นพริกแก่เด้อจ้ะ พริกอ่อน แม่ทิพย์เอาไปเฮ็ดลูกโดดแม่จ้ะ นี่ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ไปเฮ็ดลูกโดดเนี่ย ประมาณนี้จ้ะ แซ่บ มึงติจ้ะ พุ้นนะ สวนพริก มันจะมีต้นหนึ่งอยู่หั่นเป็นเฉาๆ แบบว่ากำลังเริ่มแม่จ้ะ เริ่มจะไปแล้วจั่งซี้นะ มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ ตาอ่อนซอน แต่ว่าใบเขียวบ่ลดเด้อจ้ะ ใบพริกแม่ทิพย์นี่เขียวบ่ลด นี่ล่ะการใส่ปุ๋ยธรรมชาติจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี แม่ทิพย์ใส่ปุ๋ยธรรมชาติแม่จ้ะ เนี่ย พริกสิใบเขียวอยู่คือเก่าจ้ะ ใบเขียวงามบ่มีเปลี่ยนแปลงเลยเด้อจ้ะ ตั้งแต่แรกเลยจ้ะพี่น้อง มึงนี่ เขาจะเขียวอยู่จั่งซี้ตลอดเลยจ้ะ งามอีหลี สวยงามมาก เขียวสวย แต่ว่าความดกกะบ่ย่อยจ้ะพี่น้อง ปีที่แล้วคือกันเด้อจ้ะ มึงติจ้ะ ปีที่แล้วก็แบบนี้จ้ะพี่น้อง พริกแม่ทิพย์อะ แบบนี้เลยจ้ะ ใบก็จะอยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้อง บัดทีนี้แม่ทิพย์กลับไทยเนาะจ้ะ ปีกายนี่ แม่ทิพย์ก็บ่ถอนคือกันจ้ะ จนกว่ากลับมา จนกว่าสิฮอดหน้าปลูกแม่จ้ะ แม่ทิพย์จั่งมาเคลียร์แปลงเขาออก ทำความสะอาดแปลงแม่จ้ะ มึงจ้ะ เขาเริ่มแดงเลยจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์หังบ่ทันได้เก็บ ให้เขาแดงกว่านี้ก่อนจ้ะ ม้วนเป็นดอกก็เป็นดอกเสยอยู่จ้ะพี่น้อง พริกก็เลย เป็นดอกเต็มอยู่ ม้วนเป็นดอกก็เลย ม้วนเป็นเม็ดก็เป็นเม็ด พริกสวยจ้ะ สวนผักแม่ทิพย์แบบว่ามันเป็นแบบว่าแบบธรรมชาติออร์แกนิกเลยเด้จ้ะ มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้แบบพืชผักนี่สิงามบ่ส่างจ้ะพี่น้อง เป็นที่ดินพร้อมจ้ะ ดินก็ดี แล้วก็ใช้แบบว่า อาหารพืชแบบธรรมชาติแบบบ่ได้ปรุงแต่งด้วยสารเคมีจั่งซี้นะ มื้อนี้ แม้แต่พวกฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังก็บ่ได้ใช้สารเคมีเด้อจ้ะ ก็มีตั้งแต่ธรรมชาติ กาฟอกกาแฟไปจั่งซั้นจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะ งามอีหลีจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์เห็นแล้วแม่ทิพย์ออนซอนมาก นี่จ้ะ พริก พริกดกจริงๆ สุดยอด สวยงาม งามอีหลีจ้ะ บอกได้คำเดียวว่าสวย ไปเลยจ้า บ๊ายบาย